วันที่ 5 สิงหาคม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งของจังหวัดสุพรรณบุรี ได้แก่ที่ว่าการเมือง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ศาลหลักเมือง และวัดป่าเลไลวรวิหาร วัดป่าเลไลวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร เป็นวัดที่ชาวสุพรรณบุรีและชาวไทยทั่วประเทศ มักเดินทางมาสักการะด้วยความเคารพและศรัทธา ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยใด สันนิษฐานว่าเดิมมีชื่อว่าวัดลานมะขวิด ภายหลังจึงเปลี่ยนเป็นวัดป่าเลไลตามพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ได้รับการบูรณะในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวภายในวัดประกอบด้วยพระวิหารหลวงเป็นวิหารหลังคา5 ชั้น หน้าบันด้านหน้ามีตราพระมหามงกุฎพระราชลัญจกรในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวส่วนพระพุทธรูปปาเลไลหรือหลวงพ่อโตสันนิษฐานว่าเดิมสร้างในสมัยทวารวดีเป็นปางปฐมเทศนาภายหลังมีการบูรณะขึ้นใหม่เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางปาลิไลมีขนาดสูง 23 เมตรนอกจากวัดป่าเลไลแล้ว สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงยังได้เสด็จประพาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรีมาตั้งแต่อดีตไม่มีหลักฐานระบุแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใดภายในวัดประกอบไปด้วยโบราณสถานที่สำคัญได้แก่พระปรางซึ่งเป็นเจดีย์ประธานของวัดเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้นและมีเจดีย์แปดเหลี่ยม2 องค์มีอุโบสถเก่าวิหารน้อยและวิหารพระพุทธไสยญาติอีก2 หลังนอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปหินทรายอีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ภายในวิหารด้านหน้าพระปรางกรุพระในพระปรางองค์นี้เป็นต้นกำเนิดพระพิมพ์ผงสุพรรณบุรีที่โด่งดังอันเป็นหนึ่งในเบญจภาคี5พระเครื่องยอดนิยม ในช่วงเช้าของวันเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพ ได้ทรงบันทึกไว้ในภายหลังว่าการเสด็จประพาสครั้งนี้ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ร่วมกับชาวจีนในตลาดสุพรรณบุรี เพื่อบูรณะซ่อมแซมศาลหลักเมืองแห่งนี้จนเป็นที่มาของอาคารรูปทรงเก๋งจีนครอบทับศาลแบบไทยเป็นครั้งแรก จากนั้นเวลาบ่ายของวันเดียวกัน กระบวนเรือพระที่นั่งได้ล่องกลับมาประทับแรมที่บางปลาม้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ประทับเรือเล็ก ล่องลงมาประพาสทางด้านใต้และประทับเสวยพระกยาหารเย็นที่วัดบางยี่หนอำเภอบางปลาม้า วัดบางยี่หนแห่งนี้เป็นวัดที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2350 เดิมชื่อวัดบางชีหน ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในปีพุทธศักราช 2524 ภายในวัดยังปรากฏสิ่งของพระราชทานอีกหลายชิ้น ซึ่งระบุปีที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้พระราชทานไว้ให้แก่วัด คือปีพุทธศักราช 2452 ได้แก่ปิ่นโตและเรือโบราณ ตลอด2 วันของการเสด็จประพาสจังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่ส่วนใหญ่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาส คือวัดที่สำคัญสำคัญของเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งไม่เพียงสะท้อนให้เห็นถึงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นภาพของวัดที่ยังคงเป็นศูนย์กลางของชุมชนได้อย่างชัดเจน
คลองสายหลักที่คนสมัยก่อนใช้เดินทางจากจังหวัดสุพรรณบุรี ไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือคลองบางปลาม้า โดยที่เรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เดินทางจากวัดบางยี่หนคลองบางปลาม้า เข้าสู่คลองจระเข้ใหญ่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่นี่เองครับที่พระองค์ได้ทรงพบกับเพื่อนต้นคนสำคัญคนหนึ่ง ผู้ที่สร้างเรื่องราวอันสนุกสนานมากมาย จนเป็นที่จดจำจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ
เช้าวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2447 วันสุดท้ายของการเสด็จประพาสต้นครั้งแรก กระบวนเรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เดินทางเข้าคลองบางปะมามาทางคลองจระเข้ใหญ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนกระทั่งเรือพระที่นั่งได้เดินทางมาถึงบ้านผักไห่ และจอดเรือประทับแรมที่แพที่ประทับบ้านหลวงวารีโยธารักษ์ ซึ่งขณะนั้นเป็นนายอำเภอคนแรกของชาวผักไห่ ที่นี่ คือพื้นที่ซึ่งเดิมเคยเป็นที่ตั้งของบ้านหลวงวารีโยธารักษ์ เดิมเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ชั้นเดียวยกพื้นสูง แต่ความทรุดโทรมทำให้ทายาทต้องรื้อทิ้ง เหลือเพียงพื้นที่รกร้างว่างเปล่า หากแต่แพที่รัชกาลที่ 5เคยประทับแรมในครั้งนั้น ทายาทของหลวงวารีซึ่งได้ย้ายจากผักไห่ไปอยู่ที่บ้านแผนหรืออำเภอเสนา ได้นำแพประวัติศาสตร์ดังกล่าว อันภายในมีลวดลายสวยงามถวายแก่วัดสามก่ออำเภอเสนาเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2513 จากนั้น ในวันที่ 7 สิงหาคมกระบวนเรือเสด็จประพาสต้น ได้ล่องลงมาทางลำน้ำสีกุก สายน้ำที่นำพระเจ้าอยู่หัวมาพบกับเพื่อนต้นคนสำคัญแห่งพระนครศรีอยุธยา ในพระนิพนธ์ของพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงดำรงราชานุภาพ ทรงบันทึกไว้ว่าบ้านเล็กๆของกำนันแห่งบ้านบางหลวงอ้ายเอียงหลังนี้ เป็นบ้านที่กระบวนเรือได้เลือกใช้เป็นที่ทำครัว ในวันนั้น นายช้างและอำแดงพลับ ซึ่งเป็นพ่อตาและแม่ยายของกำนันได้ออกมาต้อนรับอย่างแข็งขัน ด้วยเข้าใจว่าเป็นขบวนของผู้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัว ดูท่าทางนายช้างจะรู้จักผู้ลากมากดีกว้างขวาง พอเห็นพวกเรา ก็ไม่ต้องไต่ถามว่าใครเป็นใคร เข้าใจเอาทีเดียวว่า เราเป็นพวกขุนนางที่ตามเสด็จมาข้างหลัง บอกว่าเสด็จไปเมื่อสักครู่นี้เอง เชิญให้พวกเราเข้าไปนั่งบนแคร่ในโรงยาว หาน้ำร้อนน้ำชามาตั้งแล้วเข้าไปนั่งเคียงไหลสนทนากับพระเจ้าอยู่หัว ไม่ได้มีรู้สึกสงสัย ที่เราคาดว่าแกกว้างขวางทางรู้จักผู้ลากมากดี ก็สมดังคำที่แกเล่า ว่าแกเคยลงไปบางกอกบ่อยๆ และบุตรชายของแกก็บวชเป็นเณร อยู่ที่วัดเบญจมาบพิตร แกรู้จักขุนน้ำขุนนางมาก ถึงพระเจ้าอยู่หัวแกก็เคยเฝ้า มีใครสอดเข้าไปตรงนี้ว่า แกจำพระเจ้าอยู่หัวได้หรือไม่ แกกลับขู่เอาว่า ทำไมจะจำไม่ได้ เคยเฝ้าแล้ว และพระรูปก็ยังมีติดอยู่บนเรือน เลยชวนพวกเราขึ้นไปบนเรือน ไปนั่งคุยที่หอนั่งอีกพักหนึ่ง